มะปรางอลิสาเลิกจริง move on หลายเดือนแล้ว สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ จากข่าวเมาส์นะคะ วันนี้มันกลายเป็นเรื่องจริงแล้วค่ะ กับมะปรางอลิสาและโอบนิธิหลังคบกันเจ็ดปีนะคะ เผยสาเหตุรักร้าวนะคะ ที่พยายามปรับจูนแล้วแต่ก็เข้ากันไม่ได้จริงๆค่ะ ล่าสุดนะคะมะปรางก็ตอบอย่างชัดเจนค่ะ และได้มาเปิดใจในรายการตอบไม่อั้นทางช่อง YouTube ของไอซ์ณภัชรินทร์มะปรางนะคะเล่าในรายการว่าโสดมาพักหนึ่งแล้วหลายเดือนแล้ว คือเลิกกันมันเป็นปัญหาของเราสองคนที่พยายามปรับกันแล้ว แต่มันเข้ากันไม่ได้ ตอนนี้ก็คือโสด ซึ่งไอซ์นะคะก็ถามว่าตอนนี้มีคนคุยใหม่หรือยัง มะปรางก็ตอบว่าก็มีเราก็คุยได้หมดเปิดใจ แต่ยังไม่มีใครคบกันแบบเป็นแฟนอะไรใดๆทั้งนั้น และไอซ์นะคะก็ถามว่าเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ไหมหลังจากเลิกกัน มะปรางเนี่ยตอบว่าเป็นเพื่อนได้แต่ไม่ใช่เพื่อนที่ไป hang out ด้วยกัน แต่ถ้าเกิดมีเพื่อนที่เป็น common friend แล้วถ้าต้องเจอกันก็อยู่ด้วยกันได้ทำงานร่วมกันได้สำหรับปางเนี่ยเป็นคนชิลๆก็เป็นเพื่อนกันได้ แต่ในช่วงแรกๆ ปางว่าก็คงต้องใช้เวลากันทุกคน ส่วนในด้านของโอบโอบนิธินะคะ ก็บอกว่าเสียใจมากและขอเวลาทำใจ move on ห่วงแต่ฝ่ายหญิงโดนโจมตีหนัก เพราะเรื่องนี้ไม่มีมือที่สาม ส่วนเรื่องสภาพจิตใจของโอบนะคะ โอบก็บอกไว้แบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ มันก็ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีเพื่อนพี่น้องมีแฟนคลับคอยให้กำลังใจ ขอบคุณที่หลายๆคนเป็นห่วง ดีใจที่วันหนึ่งเราเห็นคนคอย support เราเยอะขนาดนี้ ในส่วนลึกๆก็เสียดาย แล้วก็เสียใจไปด้วย สุดท้ายแล้วก็อย่างที่โอบบอก โอบจะตั้งใจและจริงจังกับความรัก และโอบนะคะก็ทิ้งท้ายว่าเรารู้สึกว่าตัวเองต้องยอมรับว่าเรารักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้ไม่ได้จริงๆ ก็ไม่เป็นไร ต้องยอมรับมัน บอกเลยนะคะว่าเรื่องของคนสองคนเนี่ย บางทีก่อนที่เขาจะแยกย้ายกันไปนะคะ เขาก็มีระหองระแหงกันมาบ้างแล้วเป็นเรื่องส่วนตัวภายในเนาะ ยังไงแล้วแอดมิน PRvariety นะคะ ก็อยากขอให้กำลังใจทั้งโอบและมะปรางด้วยค่ะ Move on กันให้ได้เร็วๆ แล้วก็เปิดหัวใจให้กว้างๆ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset